เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสสำคัญในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กรมธนารักษ์ได้รับพระราชทานพระราชานุญาต รูปแบบเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน และได้ดำเนินการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน รวม 9 ชนิดราคา ได้แก่ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ชนิดราคา 10 บาท 5 บาท 2 บาท 1 บาท 50 สตางค์ 25 สตางค์ 10 สตางค์ 5 สตางค์ และ 1 สตางค์ แต่ที่นำออกจ่ายแลกให้หมุนเวียนในชีวิตประจำวัน มีจำนวน 6 ชนิดราคา ตั้งแต่ชนิดราคา 10 บาท ถึง 25 สตางค์ ส่วนเหรียญกษาปณ์ราคา 10 สตางค์ 5 สตางค์ และ 1 สตางค์ ไม่ได้นำออกใช้โดยทั่วไป หากแต่ผลิตขึ้นเพื่อใช้ในระบบบัญชี โดยกรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรัชกาลที่ 10 เพื่อนำออกจ่ายแลกในระบบเศรษฐกิจ ตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2561 เป็นต้นมา